สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมเพลี้ยนะคะ เริ่มก่อตัวนะคะในต้นมะเขือของเรานะคะ เมื่อนะคะเกิดเพลี้ยแบบนี้นะคะ จะกระจายไปทั่วเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยจ้า ดูนะ เพลี้ยแมลงนะคะคุณผู้ชม แมลงนะคะนี่นี่หลบตัวอยู่ นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่แมลงนะคะ มดแมลงนะคะจะเป็นตัวการนะคะทำให้เกิดเพลี้ยนะคะ แล้วนี่เลยค่ะคุณผู้ชมสภาพของต้นมะเขือนะคะเมื่อเพลี้ยนะคะมารบกวนนะคะจะทำให้เป็นสภาพต้นแบบนี้นะคะ ไม่เจริญเติบโตไม่เขียวไม่งามนะคะคุณผู้ชมใบก็จะโอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชมห้อยลงมาแบบนี้เลยนะคะต้นมะเขือของเรานะคะจะไม่ติดลูกไม่ติดดอกออกผลนะคะ คุณผู้ชมมาดูหนอนนี่นะคะหนอนในต้นไม้ดอกไม้ของเรานะคะนี่เลยค่ะหนอนเจ้าหนอนน้อยนะคะคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมมาดูนะคะกำจัดด้วยสูตรนี้เลยนะคะหนอนของเราก็จะหนีกระเจิงเลยนะคะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นน้ำด่างขี้เถ้านะคะสำหรับน้ำด่างขี้เถ้าก็จะมีสารซิลิก้านะคะ เมื่อเรานำไปฉีดพ่นพืชผักนะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะจะช่วยนะคะสร้างความแข็งแรงให้กับต้นพืชของเรานะคะแล้วจะทำให้เพลี้ยมดแมลงนะคะไม่ค่อยมารบกวนต้นพืชของเรานะคะและสำหรับต้นไม้นะคะที่มีเพลี้ยมีหนอนมีมดแมลงอยู่แล้วนะคะ ก็จะช่วยกำจัดนะคะพวกศัตรูพืชนี้ให้ตายไปได้เลยนะคะสำหรับน้ำด่างขี้เถ้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นผงซักผ้านะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะสำหรับผงซักผ้านะคะก็จะช่วยนะคะกำจัด ไล่มดนะคะไล่แมลงนะคะ พวกเพลี้ยนะคะศัตรูพืชนะคะคุณผู้ชมเพราะว่านะคะ ผงซักผ้าของเรานะคะจะมี ฤทธิ์ในการนะคะไปอุดตันทางเดินหายใจของพวกมดเพลี้ยแมลงนะคะทำให้ตายไปในที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ และนี่นะคะคุณผู้ชมจะเป็นขี้เถ้านะคะ ผงขี้เถ้านะคะสำหรับผงขี้เถ้าคือนะคะเศษผงหรือฝุ่นผงนะคะที่ได้จากการเผาไหม้นะคะเศษเถ้าถ่านนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเดี๋ยวแม่วีก็จะนำนะคะผงขี้เถ้าถ่านนะคะมาทำเป็นน้ำด่างขี้เถ้านะคะ สำหรับขั้นตอนที่เราจะทำเป็นน้ำด่างขี้เถ้าแบบนี้นะคะแม่วีก็จะนำนะคะผงขี้เถ้านะคะ ใส่ไปเลยนะคะ สามช้อนนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าของเรานะคะหนึ่งลิตรนะคะ เราก็คนนะคะส่วนผสมนะคะคนให้ผงขี้เถ้านะคะละลายเลยนะคะ เมื่อเราคนละลายแบบนี้นะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำเศษนะคะเศษ นะคะเศษเล็กๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เอาทิ้งเลยนะคะ หรือจะใส่กระถางก็ได้นะคะไล่มดไล่แมลงด้วยนะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำไปตั้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ผงขี้เถ้าถ่านของเรานะคะก็จะตกตะกอนนะคะกลายเป็น น้ำด่างขี้เถ้าแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเลยจ้ะ แล้วเมื่อคุณผู้ชมนะคะนำไปตั้งไว้หนึ่งคืนนะคะก็จะตกตะกอนนะคะกลายเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะกลายเป็นน้ำด่างขี้เถ้าแบบนี้นะคะแม่วีจะไม่ใช้เลยนะคะแม่วีจะนำมากรองก่อนนะคะคุณผู้ชมอ่าจากนั้นแม่วีก็จะนำมากรองนะคะเอาแต่น้ำนะคะเพื่อเราจะนำไปฉีดพ่นนะคะ เพื่อว่าเราจะนำไปฉีดพ่นนะคะ เศษของผงขี้เถ้าถ่านนะคะจะได้ไม่อุดตันนะคะ อ่า นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำนะคะ ผงซักผ้าของเรานะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะนี่ค่ะ ผสมไปเลยนะคะผสมไปด้วยนะคะ อ่าเราคนคนผสมเลยค่ะ อ่าระหว่างนะคะผงซักผ้าแล้วก็ น้ำด่างขี้เถ้าของเรานะคะ คนให้ทุกอย่างนะคะละลายเลยนะคะ ผงซักผ้านะคะเราก็คนให้ละลายเลยนะคะอย่าให้เป็นเม็ดนะคะถ้าเป็นเม็ดนะคะจะไปอุดตันรูที่ฉีดพ่นนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะนำมาใส่นะคะที่ฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้แบบนี้นะคะเพราะว่าขวดพลาสติกอันนี้นะคะจะมีปริมาณ หนึ่งลิตรนะคะนี่ค่ะ แม่วีก็ใช้อันนี้เติมไปเลยนะคะ และนี่นะคะคุณผู้ชมประมาณหนึ่งลิตรนะคะขวดนี้หนึ่งลิตรนะคะเต็มพอดีนะคะเราก็ปิดฝาเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำไปฉีดพ่นนะคะกำจัดเพลี้ยมดแมลงหนอนต่างๆนะคะที่มารบกวนต้นพืชของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่วีจะใช้สูตรนี้นะคะฉีดพ่นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฉีดพ่นให้โดนตัวเลยนะคะ ฉีดตรงใต้ใบนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะฉีดให้ทั่วเลย แมลงนะคะ แมลงต่างๆนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะมดนะคะมดเราก็จัดการเลยนะคะมดตรงใต้ต้นมะเขือนะคะคุณผู้ชมนะคะจัดการเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ฉีดพ่นให้ทั่วเลยนะคะต้นมะเขือของเรานะคะ จะได้ไม่มีศัตรูพืชนะคะคุณผู้ชม มะเขือพืชผักของเรานะคะไม้ผลไม้ดอกนะคะจะได้ สมบูรณ์นะคะมีต้นที่สมบูรณ์แล้วก็นะคะติดดอกออกผลนะคะไม้ดอกของเราก็จะมีดอกที่สวยงามนะคะ ค่ะ ใช้สูตรนี้นะคะฉีดพ่นนะคะ สามถึงห้า วันนะคะต่อครั้งนะคะคุณผู้ชมใช้สูตรนี้แล้วนะคะมดแมลงศัตรูพืชหนอนกินใบนะคะ พวกเพลี้ยต่างๆนะคะก็จะหนีไปนะคะทำให้พืชผักของเรานะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะไม้ผลของเรานะคะ สมบูรณ์นะคะติดดอกออกผลนะคะ และสำหรับต้นมะเขือของเรานะคะที่สมบูรณ์นะคะติดดอกออกผลแบบนี้นะคะเราก็ฉีดพ่นป้องกันเลยค่ะคุณผู้ชมนี่จ้า สำหรับต้นไหนนะคะที่มีเพลี้ยนะคะเพลี้ยของเราเจอสูตรนี้ไปนะคะก็จะตายเลยนะคะคุณผู้ชมนี่จ้า และสำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะนำไปกำจัดเพลี้ยมดแมลงของเราได้เลยนะคะนี่ค่ะต้นมะเขือของเราจะได้ติดดอกออกผลแบบนี้นะคะคุณผู้ชม สูตรนี้นะคะกำจัดเพลี้ยมดแมลงนะคะแล้วก็หนอนกินใบนะคะนี่ค่ะเป็นสูตรง่ายๆนะคะคุณผู้ชมนะคะนำกลับไปกำจัดศัตรูพืชได้เลยนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ